ตกสู้อ่ะ
มาบัดเดียววันนี้เดียวน้องก็ที่มาครับ อันตังแม่ตุซุมกูแม่บ้าน เดียวมาครับคุณเจ้าสักเก่า
แม่จังครับ
เอาก็แม่ไม่แสงนวล กับตึงลูกใจขึ้น อันไม่อุ่นหน่อยกับตึงนางเพชรแก้วก็ตัวน้อยเอาตัวหนุ่มตัวดีเท่านี้เลย
เซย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 
จำปี ขึ้นมาจบใจยินกูแม่บ้านจะมาได้ด้านเดียว ติ้นแก้วและกับโตและพี่เอ้ยวัน ตามดอเจ้าต่อยถือตามตาม กันว่าตาม กันว่าตามลงไหล ไปโตไว้ลังโตแก่มา ถึงมานั่งได้ตามคำแม่กวางขึ้นขับตัวสุนไม้
จังค่ะ
ถึงมาสุขสบายโต ขึ้นสบายใจถึงโตแม่ไหม กับแม่ทำและกับถึงแม่ลา ถึงสุขแก่ใจล้นตาขอให้ไปเกิดคงคง
สาวลือตัวนี้ครับลือเนอะแม่เซียว ครับลือ
กันว่าตามลงไหล
ตกสู้ตกสู้
ถึงมันไปเกิดในกองตา
เซ ยเซยเซยเซ
แก่กาจอยคำถึงอายุมันแก่นยาวถึงมานัก
ย
ตามเวทนาตามเวทสันดอนเจ้าตามนางและถึงลูกถึงมาสูงถึงถึงเด้อ
หมดมือกันเที่ยวเอากันอยู่
ขึ้น ดังใจ มาบัดเดียววันนี้เสโตใจ ขึ้นและภาพจนภาพมันต่างหากแลมมาจากไปแล้วเต่าเตียวกา
ตกสู้พี่น้องตกสู้เจ้าภาพ เปลี่ยนกันได้จับไปรอบเปลี่ยนกันเมื่อรอบ
เตียวกาโอ้ไปดุมคงคง ถึงเป็นนำเงินคำเสนอจาก
มาพี่รอมาพี่รอ
อัน ในเพียงพญาใจ อาเจ้า อาเอว
ไปแม่ไปจับน้ำเพลินแม่ ได้ฟังคือทอนหาเจ้าอยู่เป็นอะไรสบายดี สบายดี ว่าเจ้าบ่มาบุสนี่ ได้ฟ้องได้สาวไต้หวยมงหวยไส้เด้อบ่เห็นดนละนี่ มาแต่แคนสัตว์ <laughs> ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ยละโอ้ยนอฟังต่อปอเตอตุนสิลีหน่อยแล ใบย่อยดอกลาย
ต๊อกต๊อกไหนแล้วค่ะ ต๊อกต๊อก
กันลมปัด แซวกินไอลมที นางเสได้โจเอาไอลบลีและที่ป่าดุงจัน เฮาก้อยโจกันไปนั่ง ที่ไต่ลุ่มไม่และลุ่มปัดสิวสิว เฮาก้อยโจกันต้องยงใหญ่ปิ้วและใส่ก้องแม่นำ
หมดแล้ว
คันว่าอายมอยซ้ำเขาก็กนกันลมกันละตาวันลาอ่อนจอนเขาก้อยปันปอ เดี๋ยวเอ้ยเฮาและบ่ดินยามนี้นี่ไปดินยามไหน เฮาตายไปไปเดียวเฮาก่อน อ่อนแอมหลานแม่น้อยหรือปันลานบอนดี
นี่ตอนนี้ไม่นาน
ดูกันเนอวัน นางก้อยคะและสียอมบุญคุณบ่แม่
ขับลือสิบสองปันนานะพี่น้องเนอะสาวลือเดนเวอร์อเมริกา
เบาอ่อนใดตกให้และสีเตอยามใด
ขับลือ
ย้อนเปิดปุงจิตใจได้ย่อตานบ่ทานี
ต้องสู้ไปเรื่อยๆต้องสู้ไปเรื่อยๆ
เยกานำมีเหี่ยวแม่ไว้เป็นจีนไก่ตอน
มา
เหตุการณ์ลานบอนแม่แต่งไว้ รับสา
ใบลอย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 
กันวันใด หน้า ลำก็ยาเมียแหง เอ้ยละเอ้ยน้อปันหือมันกายเป็น ลาบสาอันว่าตั้งตอนนี้เมื่อหนาป้อและแม่เต่ากันได้ออกเต่าเต้วกาหือเปิ้นสูงแถวเฮินยังว่าปีตกเดินและยามีตกให้ ไต่ลางแก้วเปิดเจอนี่หือมีบ่อเกินเนื้อเฮินแม่หือมีบ่เงินและบ่คำกำเดียว
โอ้โซ่โอ้
อันว่าป้อและแม่ได้หังแล้วดูเปิ้นได้ทยาตายย่อกาม ตกกัน อังเฮินกว่าง หมดพระสางใสหือมันบ้านตาไลพร้อมถุงเงินเข่าหอ จุงปอและแม่ขึ้นเมืองป่าไปแท้แทนพง
ใบลอยมาอีกแล้วใบลอยมาอีกแล้ว
ใส่ใส่ใส่ ต๊อกต๊อก
โอ้ยละเอ้ยน้อ
อ้าว ไปนี่ก็ชกไทยใหญ่เลยนะ
เดี๋ยววันนี้ ปอและแม่
เจ้าสัทธาไหม
มองวัน
หมดแล้ว เงินหมดแล้ว เงินหมดแล้ว
เจ็บไข้เจ็บต้องอย่ามี หื้ออยู่สุขกินดีและอยู่ดีเต็งเต้า
โอ้
สัพพะสังหื้อมีอยู่แน่นปุ้งเต้ากูกอง กะว่าสินเงินทองสินทอง พันก้อน หน้าวองแสงอันใดว่าใด ขอหื้อสมใจอาสงอารมณ์ก็และตังจอ แก้วเอ้ย มีพงลูกหลานพี่น้องหื้อสู่วงศา หื้อมีวงศาหลายหลาย และเจ้าเตมีปกรณ์ เขาอ่อนไหวต้องไว้และหื้อแถมนี้ สิบแสนปีเหมือนดังกันยิน กันป้อนแม่